สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นที่ผมว่าหลายคนก็คงสงสัยเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ หรือพศ
ค่ะ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพศทำอะไรกันแน่ คือทำไมเวลาเราเห็นข่าวมีปัญหาเกี่ยวกับพระสงฆ์พศดูเหมือนเอ่อเงียบๆไป หรือว่าบทบาทไม่ชัดเจน จนมีคนบอกว่าเอ๊ะ หรือจะยุบไปเลยดีไหม
อืม ใช่ค่ะ คำถามเรื่องยุบพศนี้ได้ยินบ่อยขึ้นเรื่อยๆนะคะ วันนี้เราลองมาดูกันจากข้อมูลที่มีอยู่ดีกว่าค่ะ ว่าจริงๆแล้วพศเนี่ยเขามีหน้าที่อะไร มีข้อจำกัดตรงไหนบ้าง คือจะได้เห็นภาพรวมกันก่อนจะไปตัดสินว่าควรยุบหรือไม่ยุบเนาะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเริ่มเลยดีกว่าครับ คือถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆเนี่ยพศทำหน้าที่เหมือนอะไรครับ พอจะเปรียบเทียบได้ไหมครับ
ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะคะพศก็เหมือนเป็นเอ่อฝ่ายสนับสนุน หรืออาจจะคล้ายๆสำนักเลขาธิการของคณะสงฆ์อะค่ะ
อ๋อครับครับ
ทำหน้าที่ช่วยให้กิจการพระพุทธศาสนาต่างๆเนี่ยมันเดินหน้าไปได้ แต่ว่าจุดสำคัญมากๆที่ต้องเข้าใจกันก่อนเลยนะคะ ก็คือถึงแม้พศจะมีงานสนับสนุนเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย แต่พศไม่มีอำนาจตามกฎหมายโดยตรงนะคะ ที่จะเข้าไปปกครอง หรือว่าไปสั่งลงโทษพระภิกษุสงฆ์ได้
อ๋อ จุดนี้เอง
ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นประเด็นที่คนเข้าใจผิดกันเยอะมากค่ะ
งั้นงั้นก่อนจะไปเรื่องข้อจำกัดนะครับ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับว่าไอ้งานสนับสนุนที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับแบบหลักๆเลย
ได้ค่ะ คือภารกิจจริงๆกว้างมากนะคะ ถ้าแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆ ก็จะมีด้านบริหารกิจการคณะสงฆ์
ครับ บริหารกิจการคณะสงฆ์
ค่ะ อันนี้ก็เช่นดูแลฐานข้อมูลพระสงฆ์ทั้งประเทศเลยนะคะ ซึ่งมีอยู่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น รูป
โหสองแสนห้า
ใช่ค่ะ แล้วก็จัดการเรื่องเอ่อเงินอุดหนุนรายเดือน หรือที่เรียกว่านิตยภัตนะคะ อันนี้ก็ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน รูปต่ออัตรา แล้วก็ยังมีเรื่องการดำเนินการเกี่ยวกับสมณศักดิ์ต่างๆ ตามขั้นตอนด้วยค่ะ ค่ะ ยังมีด้านศาสนสมบัติและวัด อันนี้ก็สำคัญมาก คือดูแลทรัพย์สินของวัด แล้วก็จัดการเรื่องตั้งวัด ยุบวัด รวมวัด บูรณะวัด
ครับ
ซึ่งวัดทั่วประเทศนี่มีเยอะมากนะคะ ประมาณ สี่หมื่นสามพัน กว่าแห่ง
สี่หมื่นสาม
ค่ะ และยังไม่รวมวัดร้างอีกนะคะ ที่ต้องดูแลอีกประมาณ ห้าพันหกร้อย กว่าแห่ง แล้วก็เรื่องสำคัญอย่างการออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินให้วัดด้วยค่ะ
โอ้เยอะจริงๆครับ แล้วเรื่องเอ่อการศึกษาการเผยแผ่ศาสนาล่ะครับ อันนี้พศดูแลด้วยไหม
ดูแลค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนสำคัญเลย คืองานส่งเสริมการศึกษาแล้วก็การเผยแผ่ พศก็จะสนับสนุนโรงเรียนพระปริยัติธรรม ทั้งแผนกธรรมบาลีนี่ก็เกือบเกือบพันเก้าร้อยแห่ง
ครับ
แล้วก็แผนกสามัญศึกษาอีกเกือบเกือบห้าร้อยแห่งค่ะ นอกจากนี้ก็มีงานคุ้มครองพระพุทธศาสนา คือคอยปกป้องแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่มันมากระทบศาสนา แล้วก็สุดท้ายก็คืองานประสานงานและบริการค่ะ
ประสานงานบริการ เช่นอะไรบ้างครับ
ก็เช่นการจัดงานรัฐพิธีทางศาสนาต่างๆ หรือพวกโครงการที่เราอาจจะเคยได้ยินชื่ออย่างหมู่บ้านรักษาศีลห้าหรือว่าวัดประชารัฐสร้างสุขอะไรแบบนี้ค่ะ คือสรุปง่ายๆก็เป็นหน่วยงานที่คอยสนับสนุนรอบด้านจริงๆค่ะ
ฟังดูแล้วนี่ภารกิจเยอะมากมหาศาลเลยนะครับ แต่แต่ทำไมล่ะครับทำไมถึงยังมีคำถามมีข้อสงสัยเรื่องความเงียบหรือประสิทธิภาพในการจัดการปัญหาอยู่เรื่อยๆ อันนี้คงต้องกลับไปที่ประเด็นเรื่องข้อจำกัดที่ว่าเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ข้อจำกัดหลักๆเลยนะคะ มีอยู่สองด้านใหญ่ๆเลย หนึ่งคือด้านบุคลากรค่ะ
บุคลากร
ค่ะ คือทั่วประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเนี่ย พศมีเจ้าหน้าที่รวมกันทั้งหมดประมาณ หนึ่งพัน คนเท่านั้นเองค่ะ
หนึ่งพัน คน
ใช่ค่ะ บางจังหวัดนี่มีไม่ถึง สิบ คนด้วยซ้ำไปนะคะ
ฮะ หนึ่งพัน คนกับภารกิจที่ว่ามาเมื่อกี้ ดูแลพระเกือบ สองแสนห้าหมื่น รูป วัดอีก สี่หมื่น กว่าแห่ง เอ่อ
ใช่ค่ะ
เฉลี่ยแล้วนี่เจ้าหน้าที่คนเดียวต้องดูแลพระตั้ง สองร้อยห้าสิบ รูป แล้วก็วัดอีก สี่สิบสาม วัดเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ ตัวเลขมันฟ้องเลยว่าภาระงานสูงมากจริงๆ
โอ้โห ตัวเลขนี้น่าตกใจเหมือนกันนะครับ มันสะท้อนว่าภาระงานนี้หนักมากๆเลย
ใช่ค่ะ หนักมากจริงๆ แล้วก็ข้อจำกัดที่สองที่สำคัญยิ่งกว่า แล้วก็เป็นหัวใจของเรื่องที่เราคุยกันวันนี้เลยนะคะ คือด้านอำนาจตามกฎหมาย
ครับ
อย่างที่เกริ่นกันไว้ตอนแรกเลยค่ะว่าพศเป็นหน่วยงานราชการนะคะ ไม่ได้มีอำนาจโดยตรงที่จะไปตัดสิน ลงโทษหรือว่าสั่งการพระสงฆ์ได้ค่ะ
อ้าว ถ้าอย่างนั้นเวลาเกิดปัญหาพระสงฆ์ประพฤติตัวไม่เหมาะสมขึ้นมา ใครใครเป็นคนมีอำนาจจัดการล่ะครับ
อ๋อ อำนาจในการปกครองดูแลแล้วก็พิจารณาความผิดของพระสงฆ์ที่เราเรียกว่านิหุกรรมนะคะ
ครับ นิหุกรรม
ค่ะ อันนั้นเป็นอำนาจของคณะสงฆ์เองค่ะ โดยผ่านกลไกของมหาเถรสมาคม แล้วก็ลำดับชั้นการปกครองของพระสงฆ์ที่เรียกว่าพระสังฆาธิการนะคะ
อ๋อ คือเป็นเรื่องภายในของคณะสงฆ์เอง
ใช่ค่ะ พูดง่ายๆก็คือเป็นระบบที่ท่านปกครองดูแลกันเองภายใน คล้ายๆกับเอ่อระบบศาลทหารที่ทหารเขาก็มีกระบวนการทางวินัยของเขาเอง
ครับครับ
การที่พศหรือว่าคนนอกหน่วยงานภายนอกจะเข้าไปก้าวก่ายอำนาจตรงนี้เนี่ยถือว่าขัดต่อพรบคณะสงฆ์เลยค่ะ
พอจะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ แสดงว่าบทบาทจริงๆของพศก็คือสนับสนุนอำนวยความสะดวก ประสานงาน แต่ว่าไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาหรือว่าผู้ที่จะไปตัดสินชี้ขาดการกระทำผิดของพระสงฆ์โดยตรง
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะพศทำหน้าที่ตามนโยบายที่ได้รับมอบหมายจากคณะสงฆ์และรัฐบาล แต่ว่าไม่มีอำนาจเข้าไปจัดการเรื่องวินัยสงฆ์ได้โดยตรง ซึ่งอันนี้แหละค่ะ คือข้อจำกัดทางโครงสร้างทางกฎหมายที่สำคัญที่สุดเลย
อืมการที่เราได้เห็นภาพรวมทั้งภารกิจที่มันกว้างมากๆกับข้อจำกัดที่ชัดเจนมากๆทั้งเรื่องคนเรื่องอำนาจแบบนี้นะครับทำให้การจะไปตัดสินว่าควรยุบพศหรือไม่เนี่ยมันดูเป็นเรื่องที่ซับซ้อนต้องคิดให้รอบด้านมากขึ้นเยอะเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยมันชี้ให้เห็นว่าพศก็มีบทบาทสำคัญนะคะ ในฐานะเป็นกลไกสนับสนุนกิจการพระพุทธศาสนาภายใต้โครงสร้างที่เป็นอยู่ปัจจุบัน แต่ในขณะเดียวกันก็มีข้อจำกัดจริง ๆ ที่ทำให้ไม่สามารถตอบสนองความคาดหวังของสังคมในบางเรื่องได้โดยตรง โดยเฉพาะเรื่องการเข้าไปจัดการปัญหาภายในของคณะสงฆ์เอง
เป็นประเด็นที่ซับซ้อนจริงๆครับ เอ่อก่อนจะหมดเวลาในวันนี้ผมว่ามีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจอยากจะฝากทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ว่า จากโครงสร้างจากข้อจำกัดต่างๆที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย รูปแบบการสนับสนุนกิจการพระพุทธศาสนาโดยรัฐผ่านกลไกอย่างพศที่มันดำเนินไปพร้อมๆกับการปกครองตนเองของคณะสงฆ์ที่เป็นอยู่นี้นะครับ มันยังมันยังสามารถตอบโจทย์ความท้าทายต่างๆที่พระพุทธศาสนาในสังคมไทยเรากำลังเจออยู่ทั้งตอนนี้แล้วก็ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพเพียงพอแล้วหรือยัง อันนี้น่าคิดนะครับ